เราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่าตอนนี้เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อยู่หรือเปล่า มันจะมีคนบางคนที่มันเป็นโรคเขาเรียก narcissistic เป็นโรคที่แบบ ข่มเราเป็นโรคที่เห็นแก่ตัวพูดง่ายๆโรคคนนิสัยไม่ดีอ่ะเออแต่พวกนี้ปากดีนะ ในตอนแรกที่คบกันนะเขาจะทำให้เราดูเหมือนเราเป็น คนสำคัญของเขาแล้วทันทีที่ถูกดูดเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยเลยแล้วเขาจะดูดได้เฉพาะกับใครรู้ป่ะคนที่ขาดความนับถือตัวเอง ฉะนั้นเช็คง่ายๆเลยว่านี่ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ toxic หรือเปล่าข้อแรกเลยนะ เขาจะทำให้เรารู้สึกสงสัยในตัวเอง เอ๊ะนี่กูเป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่คู่ควรกับเขาหรือเปล่าอ่าเขาจะมีวิธีข้อที่สองเราจะเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเองไม่กล้าพูดสิ่งที่เราต้องการไม่กล้าบอกว่าเราคิดยังไงต้องการอะไรนะคะขาดความเป็นตัวของตัวเองเราต้องปรับทุกอย่างเพื่อที่จะเข้าหาเขาให้ได้อืมออกมาให้เร็วเลยนะจ๊ะ กับอีกอันนึงคือลักษณะของการที่เรารู้สึกว่า เขาจะทำให้เราต้องเข้าหาเขาอย่างเดียวโดยที่เขาไม่พยายามเข้าหาอะไรเราเลย ถ้าเธอรักฉันเธอต้องทำแบบนี้ทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนส่วนใหญ่คนที่ทนก็คือคนที่ขาดความนับถือตัวเองก็จะยอมอยู่กับคนแบบนี้นะฉะนั้นอันนี้ยังไม่นับนะว่าด่าทอตบตีอันนั้นมันคงไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะนี่ toxic ไหมอันนี้ toxic แน่นอนนะแต่ว่าครูมาบอกเรื่องสัญญาณเบื้องต้นฉะนั้นถ้าอยู่แล้วเราไม่ชอบตัวเองอ่ะอันเนี้ยออกมาเถอะค่ะไปอยู่กับใครบางคนที่เขาทำให้เรารักตัวเองแบบไม่ต้องพยายามดีกว่าเนาะ